إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وَقَاهُ ومن توكل عليه كفى พี่น้อง ผู i, tha, ala, ้ที่ศรัทธาต่อรัสูบะฮานะฮุวาต้าอาลามาเทิดมาสู่การยำเกรงต่อรัสูบะฮานะฮุวาต้าอาลาด้วยการน้อมนำในสิ่งที่รัสูบะฮานะฮุวาต้าอาลาทรงชายและปฏิบัติในสิ่งที่รัสูบะฮานะฮุวาต้าอาลาทรงชายอย่างเต็มที่และออกห่างจากสิ่งที่รัสูบะฮานะฮุวาต้าอาลาทรงห้าม พีนองผู้ศรัทธาตอลอสุฮานะฮูวตาอาลาวันนี้อยากที่จะสก,กิดสิ่งที่ยุกลายที่สุดสำหรับผู้ศรัทธานั่นก็คือสุรหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับผู้ศรัทธาและผู้ศรัทธานั้นจะต้องอ่านบ่อยๆนั่นก็คือสุราตุนฟาติฮะถือว่าเป็นสุระ ที่เป็นแม่บดหรือว่ารวบรวมซาระต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานอัดแน่นอยู่ในสุรตุนฟาติฮะสุรนี่น้องู้ที่มีอีมานมีลายเชืญอไม่ว่าอุ้มมุลกีตทบแม่บดที่รวบรวมข้อมูลเหนื้อหาที่อยู่ในสุรฟาติฮะหรือว่าอัลสโระกาลามาตมีหะดีษบทหนึ่งผน้องู้ที่มีอีมาน سرعينا جكتان أبي هريرة رضي الله عنه ثم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول شندا ثم رسول صلى الله عليه وسلم دكاوة قال الله تعالى الله سبحانه وتعالى دكاوة قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين شندا بيان روان سورة الفاتحة กับบ่าวของฉันและก็ฉันคนละถึงวาลีอัตดีมาซะอันและสำรับบ่าวของฉันในสิ่งที่เขาขอฉันก็จะหายฟาอิซะข้อและอัตตูเมื่อบ่าวของฉันเมือ่อผู้ศรัทธาได้อ่านประโยคที่ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิรอบบินอาลามีนมวลการสรลเสิน,สนเป็นกรรมสิทธิ์เพื่ออัลลอฮ อัลลอฮ์ผ ah ู an, kh kh ้ทรงดูแลผู im, ala, ้ทรงบริหารทุกสิ่งที่ทุกสางก็อัลลอฮ์ุต้าลาฮามิดานีอับดีอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่าเบ้าของฉันเนี่ยได้สรรเสริญต่อฉันได้ขอบคุณต่อฉันวะอออิาากลั إ ذ ا قال الرحمن الرحيم قال الله تعالى أثناء ع ยอับดีเมื่อเบ้าของฉันได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ผู an, ้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาบ้าน ah e ี้อัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่าบ่าวของฉันได้ยกย่องฉันและเมื่อบ่าวของฉันได้กล่าวว่ามาลิเกียวมิดดินอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจในวันแห่งการตอบแทนในวันกิยามะอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่ามัจยาดานีอับดีบ่าวของฉันได้ทำให้อัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตาลา ทรง,งยิงยหญยทรงเกียงไกว่าก็ละมรราว,วาออิลยะอับดีหรืออีกคำหนึง่งเมื่อบ่าวของฉันได้ก้าวเช่นนี้สมือนว่าบ่าวของฉันเนี่ยได้ปล่อยวางกิจการต่างๆได้มอบหมายให้แก่ฉันและเมื่อบ่าวของฉันก้าว่าอิยะกนานะบุตรว่าอิยะกนัสตา Allah, ินเฉพาะอพัลลอฮ์เฉพาะพระองค์ ที่เรานั้นจะต้องอิบาดาเคารพอิบาดาต่อหรอและเฉพาะพระอ,องค์ที่เรานั้นจะข้อความช่วยเหลืออัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฮาซาบัยนีวะบัยนาอับดีวะลีอับดีมาซาอันนี่คือระหว่างกลางระหว่างฉันและก็ระหว่างเบาของฉันในสิ่งที่เขาขอเมื่อบ่าวของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่าอิฮดีนัสซิรอตันมุสตะกีม อัลล oh e si all ์ปรดสงให้ทางนำที่เป็นทางนำที่เทียงตรงที่ตรงที่ไม่มีการขดเขียเลยดสิรอตัลลานั้นอันอัมตะอลัอฮิมไพมักดูบองัยฮ์มวะลันดกอลลนอัลลอฮซรบฮานะฮูวที่อาลาน้่ี่อลอฮ์ทงทาี่อัล่อัะานใ่องะา่าอัลงอัลลอฮะ และเบาของอัลลอฮ์ก็จะได้รับในสิ่งที่เขาขอดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานการละหมาดท,ทุกครั้งที่เราละหมาดจำเป็นยอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องใคร่ควรเหมือนครับว่าเมื่อเวลาเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิรับบินอาลามีนเสมือนว่าเรานั้นได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ได้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮะวะตะอาลาะ ให้เรานึกพี่น้องผู้ที่มีมันว่าเมื่อเวลาเราอ่านเมื่อเวลาเราได้ยินคํานี้เนี่ยเราจะต้องไนึกว่าอะไรบางที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวะตาอัลาไในเป็นผู้ที่ดูแลเราเราจะต้องนึกเมื่อเรานึกพี่น้องผู้ที่มีอมันเราจะสะดุ้งกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวะตาอัลาพี่น้องลองคิดเล่ว่าเมื่อเวลาเราอ่านว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ให้เรานึกว่า ความอดปา่อันเดียวเรสงให้มันมีอะไรบ้างละ่ะอาหารการกินเครื่องดื่มสับสินต่างๆขอบคุ้ยขวกเราแล้วเราก้าวอัลฮัมดุลิลละขอขอบคุณต่อเรผู้ทรงสร้างถูกสรรพสิ่งคำว่าอันอาลามีนไม่ไม่ถึงอะไรอะไรก็ตามแต่เอิ้นาจอัลลอฮ์ไม่ถึงกว่าสิงนตกส้างท่านชัยคนอิสลามมุฮัมมัดบินอับดุลวาฮับท่านได้กล่าวว่าองค์การนี้เนี่ย เป็นองค์การที่บ่งบอกถึงว่าให้เรานั้นมีความรักต่อลอ l ์เพออะไรพี่น้องกูจะมีมัมนพอเมื่อเรารักล l l a ์เนี่ยแสดงว่าเรานั้นรัว a l อ a h ส่งให้ค่ายใ่ให้เราไม่มีใครหรอกที่บอกว่าเรานั้นเกียดเขาดังนั้นเมื่อเราว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิรอบบิลอาลามีนแสดงว่าเรานั้นยืนยันว่าลล l a ์ Allah สรงให้ลล l a ์สรงดูแล และเมื่อเราก้าวอัลลอฮ์มานุรฮิมอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาให้เรานึกปีนองผู้ที่มีมันให้เราหนึก,นใ,หหนกให้เราใครขค้วนวาประโยคนี้เนี่ยมันคือประโยคในการหวังเหมือนท,ที่ท่านใช้คนอิสลามอิบนุตัยมีะเหมือนกับท่านอิบนุน,นกกยิมท่านได้กล่าวว่าองค์การนี้เป็นการหวังหวังว่าอัลลอฮฺ س ب ح ต ن ه แลาก็ทรงเมตตาเราทรงกรุณาเราให้เรานึกปีนอง แล้วนึกสภาพจริงของเราว่าเราต้องการอนะไรเจ้าลัทธิสุภะนะหูวัตอาลาและองค์การแต่ซามมาลิกิยอมิดดินอัลลอฮฺผู้ส่งอำนาจในวันให้การตอบแทนให้เรานนกว่าประโยคนนี้คือประโยชนที่จะมาซ้ำทับผู้ที่ยิงยะซูผู้ที่โอหังตอลอดผู้ที่ไม่ยอมก้มกาลาบตลอดสุฮา,านะหูวัตอาลาเขาจะพบกับ วันที่เขาจะต้องตั้มต้อยอ,อัปประยชน์นั่นก็คือวันกิยามะเมื่ออัลลอสุบฮานะฮฺวะตาลาเมื่อเบ่าได้ก้าวองค์การต่อไปอียากนานณะบุรเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพอิบาดาะประยโยคนี้พี่น้องบุ้ที่มีมานั่นก็คือประยโยคสำหรับอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวะตาละอายานี้ก็คืออายาที่เป็นกึงกา และกับประโยคนนี้เป็นประโยคทีต่จะแบ่งระว่างพระเจ้ากับบ่าวของเลาอียากาณบ,บุตรเราจะต้องหมอบอิบาดาให้กับเราสุบฮานหาาัวตาอัลละว่าอียะกาณสตาอินและเฉพาะพระอ,อ,องค์เท่านั้นที่เราข้อความช่วยเลือททานอิบนุนก็ยิมพินองบที่มีมานทานได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ยังข้อต่ออัลลอฮ์แสดงว่าเขานั้นอย่างต่ําต้อยหากเขาต่ําต้อยแสดงว่าเขานั้น จะต้องไม่โอ้หังกับสิ่งถูกส้างกับมนุษย์และแต่ห้ากว่าเรายืนยันเราไขขวนวองค์การที่ว่าอียากันะพุดเราจะเป็นผู้เติบริสุทธิ์ใจต่อลระสุฮานาหูตะอาลาและหลังจากนั้นพี่น้องพูที่มีอิมานอิฮดีนัสซิรอตันมุสตะกิมโอ้ Allah โอ้ทรงให้เรานั้นได้รับทางนำไปสู่ทางนำที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นทางนำที่เป็นการศึกษาคอนหาฮิดายะตุตโตฟีกวันปายาาให้เราศึกษาพี่น้องู้ทธ่มีมานเพราะการศึกษามันคือสาเหตุหนึ่งที่จะได้รับฮิดายะตุตโตฟีกทางนำที่ลุลวงเมื่อเวลาเราอาร่านเมื่อเวลาเราได้ยินองค์การนี้พี่น้องู้ทธ่มีมานให้เราเนื้อกว่าขอล้อส่งยาให้เรานั้นลุดออกจากแนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่ใช้ใช้ต่อหลักการศาสนา ซีรัตัลทั้งหลายนั้นอัลงามต่อ عليهم غير موضوب ع ل ันทางที่อัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع ا ได้ส่งโปรดปรานให้แก่กลุ่มชนมามากน้อยเพียงได้แล้วในอดีตไม่ว่าบรรดาอัมบียะบรรดาอัสิด,ดีกินบรรดาอัลซอลีฮินบรรดาอัชูฮัดะคนที่ต่อสู้ในหนทางของลอคนที่จิงใจต่อลอแต่ก็บรรดาอัมบียะ วะฮาซูนาอุลาอิกาโฟีก็บุคคลเล่านี่พี่น้องผู้ที่มีมัานคือบุคคลดีดีหญิงเท่รนนันใจหยุดเป็นแบบยางที่เป็นสาทห้ดีที่สุดและจะไม่ใช่เป็นคนเียเรียว่าเราดอลลินไม่ใช่เป็นผู้ที่รู้และไม่กระทำนั่นก็คือคนที่โกธกิวอัลลอฮ์โกธกิวว่าเราดอลลินและไม่ใช่เป็นคนที่ทำและไม่รู้ นี่คือองค์การหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอิมานที่เป็นองค์การที่เป็นแมบ่บดเมื่อเราศึกซาองค์การอื่นๆที่อยู่ในซูรตุนนาสซูรตุนเอลาสจะพบว่าข้อมูลทั้งมดแล้วมันก็จะย้อนกลับมาเจสุรตุนฟาติฮ์วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอิมาหากเราได้ไขควน้นซูรนีเนี่ยในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงที่เราได้ยินเนี่ยผมคิดเสเลเกินวนาว เราจะถึงกับความยิ่งใหญ่ของรัสุบฮาห์นหัวตาล拉อินนามันมุมีนูนันและดีนอิดะซุกิรอลอฮุวใจหดักูลูบุฮุมเมื่อรัสุปฮาห์นหัวตาล拉ถูกเอย้ยมันจะทําให้หัวใจของผู้ศรัทธานั้นสะทกสะทานและเมื่อได้เตอองค์การต่างๆงของเราไม่ว่าองค์การที่เป็นการสร้างหรือเป็นบทบัญญัติของรัสุบฮาห์นหัวตาล拉จะทำให้อีมานของเขานั้นเป็นอีมานที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น วันนี้พี่น้อง้ทีิมีมันการไขค,ควนสุระอนสัน้นๆสุรอเทรออ่านประจาให้เรานึกให้เราไขค,ควนทึ่งแม้ว่าจะเป็นองค์การเดียวพี่น้องกุีิมีมันเมื่อเราเซตในการละหมาดทุกๆเวลาละหมาดเมื่อเวลาเราซิกรุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์เมื่อเวลาเราก่าววาอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ พี่น้องลงนึกเลยลงยกตัวย่างพี่น้องเลยว่าพี่น้องได้ความปวดปานอะไรมั่งแล้วพี่น้องนับเนิว้วสามสิบสามครั้งแล้วก็น,นึกกว่าความปวดปานที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ถันมันคืออะไรแล้วก็ให้พี่น้องขอบคุณต่อล้อ์สิ่งเหล่านี้และมันจะทําให้หัวใจของเรานั้นมีความสะทกสะทานนะฟ่าอานิวะอียะกุมินันอายะติวะซิกรินฮะกิม اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروا انه هو الغفور الرحيم